ช้างศึกครับฟุตบอลทีมชาติไทย U23 ปีที่ลงประเดิมสนามเกมแรกไปเมื่อวันที่ 16 เมษายนครับเอาชนะอิรักไป 2-0 ครับหลังอยู่รองจ่าฝูงของกลุ่ม C ครับแต้มเท่ากับซาอุดีอาระเบียครับที่ชนะทาจิกิสถาน 4-2 ครับแต่ประตูได้เสียทีมชาติไทยครับเป็นรองซึ่งวันที่ 19 เมษายนครับ ช้างศึกครับจะลงสนามเกมนัดที่ 2 ชิงตำแหน่งจ่าฝูงกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียครับโดยความพร้อมของทีมครับชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชอิสระศรีทะโรครับถือว่ามีข่าวดีเนื่องจากนักเตะทั้งหมดครับทุกรายยังคงสามารถลงฝึกซ้อมได้ต่อเนื่องจากโปรแกรมครับไม่มีนักเตะรายใดที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมแรกเลยครับซึ่งทางแม่ทัพใหญ่ของทีมชาติไทยครับมีการให้สัมภาษณ์ถึงการ เจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับว่าเกมหน้าเราก็ต้องกลับไปเช็คสภาพร่างกายกับนักเตะหลายคนครับแม้ว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักซึ่งเราทุกคนก็ร่วมกันทำงานหนักอย่างเต็มที่ครับ เพิ่มเกมนี้ครับเราได้ดูเกมที่เขาเล่นกับทาจิกิสถานครับและเกมก่อนหน้านี้เพื่อเป็นข้อมูลเอามาทำการบ้านรับมือครับซึ่งมันก็ยังคงเป็นงานที่ยากและหนักสำหรับเราครับแต่เราก็มีแผนในการรับมืออยู่แล้วเช่นกันครับ จากสภาพทีมความพร้อมของทีมชาติไทย U23 ปีครับที่ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับทำให้คาดการณ์ 11 ผู้เล่นที่น่าจะส่งลงเป็นตัวจริงครับในเกมพบกับซาอุดิอาระเบียในระบบ 4-2-3-1 ครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับ โสภณวิทย์ครับหลักญาติกองหลังครับวาริชชูทองชนภัทรบัวผันทรงวุฒิใคร่ควร วิลินทร์จำนงวัฒน์ครับโดยมีแดนกลาง2ตัวตัดเกมครับเสกสรรราตรีครับกับ นัชชาพรหมสมบูรณ์ครับแดนมิดฟิลด์แนวรุกใช้เอราวันกันเย่ครับ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท สิทนุพงษ์โชติโดยมีธีรศักดิ์เผยพิมายครับเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ